สวัสดีครับ น้องไข่ต้ม มาแล้วฮะ พระพุทธรูปปางแปลก วัดพระปฐมเจดีย์ซึ่งที่ระเบียงคดของวัดนี้นั้น จะประดิษฐานพระพุทธรูปปางต่างๆ กว่า 66 ปาง ซึ่งบางปางก็ไม่ได้หาชมได้ง่ายๆ ปางโปรดพุทธมารดา หลังจากทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์แล้ว ก็ได้เสด็จไปทำพรรษา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์และได้แสดงธรรมโปรดพระนางสิริมหามายา ที่สิ้นพระชนม์แล้วจุติไปเป็นเทพบุตรบนสวรรค์ ปางเปิดโลก หลังจากจำพรรษา บนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครบ 3 เดือนแล้ว ก็ได้เสด็จลงมา ในวันนั้นทรงเปิดโลกทั้งสามคือสวรรค์ โลกมนุษย์ และนรกให้เห็นกันหมด ปางลีลา เป็นปางขณะเสด็จลงจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์พร้อมด้วยพระอินทร์และพระพรหมที่มาส่งเสด็จ ปางเสด็จลงจากดาวดึงส์ ปางห้ามพระแก่นจันทน์พระเจ้าประเสนทิโกศลได้ทรงสร้างพระพุทธรูปจากแก่นจันทน์ขึ้น เพื่อเคารพในช่วงที่พระพุทธเจ้าไปจำพรรษาบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จลงมา และได้ไปเยี่ยม พระเจ้าประเสนทิโกศล พระแก่นจันทน์นั้นได้ลอยออกจากที่เพื่อให้พระพุทธเจ้าประทับ พระพุทธเจ้าทรงยกพระหัตถ์เพื่อห้ามไม่ให้พระแก่นจันทน์ลอยไปที่อื่น ปางขัดสมาธิเพชรตอนที่ทรงรับหญ้าคาจากโสธิยพราหมณ์ได้ทรงประทับในท่าขัดสมาธิเพชรและทรงตั้งสัตยาธิษฐานว่าหากไม่บรรลุอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณจะไม่ทรงทำลายบัลลังก์นี้ ต่อมาก็ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ปางพระอิริยาบถยืนก่อนออกบิณฑบาตหรือไปในกิจนิมนต์ทุกเช้า พระพุทธเจ้าจะทรงยืนที่หน้าพระคันธกุฎีเพื่อตรวจดูความเรียบร้อยของหมู่สงฆ์ก่อนจะออกเดินทาง ปางประดิษฐานรอยพระบาทมีอยู่หลายเหตุการณ์ เช่น ทรงประดิษฐานรอยพระพุทธบาทเพื่อให้พญานาคได้สักการบูชาตามคำขอ ปางขอฝน ขณะนั้นนครสาวัตถีเกิดแห้งแล้ง สากบัว ในพระเชตวันมหาวิหารก็แห้งขอด พระพุทธเจ้าจึงทรงผ้าอาบน้ำฝน และอยู่ในพระอิริยาบถอย่างในภาพ ซึ่งเป็นการเรียกฝน แล้วฝนก็ตกลงมา ปางนี้มีทั้งแบบประทับนั่งและยืน ปางสรงน้ำฝน หลังจากฝนตกลงมาแล้ว พระพุทธเจ้าก็ทรงได้สรงน้ำฝนกลางแจ้ง ได้ตามพระประสงค์ ปางชี้อสุภะมีโสเภณีนางหนึ่ง ชื่อว่านางสิริมานเป็นคนที่สวยมาก แต่ต่อมาก็เสียชีวิตลง พระพุทธเจ้าโปรดให้ทิ้งศพของนางไว้แบบนั้นจนเน่า เมื่อชายหนุ่มที่เคยหลงไหล มาเห็นศพของนาง ต่างก็ไม่มีใครเอา มีแต่คนรังเกียจ พระพุทธเจ้าจึงทรงแสดงธรรมชี้ให้เห็นถึงความไม่เที่ยงของสังขาร ปางชี้มาร พระโคกะเถระได้นิพพาน มีมารตนหนึ่ง ได้เที่ยวตามหาวิญญาณของพระโคกะ แต่ก็ไม่พบ เพราะได้นิพพานไปแล้ว พระพุทธเจ้าก็ได้ทรงชี้ให้ภิกษุทั้งหลายดู และเทศนาสั่งสอน ปางปฐมบัญญัติ พระสุทินได้ร่วมประเวณีกับภรรยาจนมีบุตร ตามคำขอร้องของพ่อแม่ที่ต้องการผู้สืบสกุลและรับมรดก แต่พระสุทินไม่สบายใจ จึงนำเรื่องนี้ไปเล่าให้พระรูปอื่นฟัง เมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงได้ทรงบัญญัติวินัยข้อแรกของสงฆ์คือหากเสพเมถุนต้องขาดจากความเป็นพระทันที ปางขับพระวักกะลิ พระพุทธเจ้าทรงขับพระวักกะลิที่ตอนแรกบวชเพียงเพราะพึงใจในพระสรีระอันงดงามของพระพุทธเจ้าเท่านั้น แต่ต่อมาพระวักกะลิก็บรรลุเป็นพระอรหันต์และได้รับการยกย่องจากพระพุทธเจ้าว่าเป็นเอตทัคคะผู้เป็นเลิศในการหลุดพ้นด้วยความศรัทธา ปางสนเข็ม พระพุทธเจ้าและเหล่าสงฆ์ช่วยกันสนเข็มและเย็บจีวรให้แก่พระอนุรุทธซึ่งจีวรเก่ามากแล้ว ปางประทานพร เมื่อพระพุทธเจ้าทรงแต่งตั้งพระอานนท์เป็นพุทธอุปัฏฐากประจำพระองค์แล้ว พระอานนท์ก็ได้ขอพร8ประการจากพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงให้พรตามนั้น ปางโปรดช้างนาลาคีรี พระเทวทัตได้ปล่อยช้างนาลาคีรีที่กำลังตกมันและถูกมอมเหล้าไปอีก 16 ไหออกมาหมายจะให้สังหารพระพุทธเจ้า แต่ด้วยพระบารมีของพระพุทธเจ้าทำให้ช้างนาลาคีรีสงบลง และได้ทรงแสดงธรรมโปรดช้างนาลาคีรีด้วย ปางโปรดพญาชมพูบดี พญาชมพูบดีเป็นกษัตริย์ผู้อิจฉาพระเจ้าพิมพิสารที่มีปราสาทราชวังใหญ่โตสวยงามกว่า จึงมารุกรานข่มเหงพระเจ้าพิมพิสารจึงไปพึ่งบารมีพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าจึงทรงเนรมิตพระองค์เองให้อยู่ในร่างกษัตริย์นามว่าพระเจ้าราชาธิราช ทรงเนรมิตคณะสงฆ์เป็นขุนนางอำมาตย์และเนรมิตพระเชตวันมหาวิหารเป็นปราสาทราชวังพญาชมพูบดี ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ต่อพระพุทธเจ้าหลายอย่าง แต่ก็สู้ไม่ได้ จึงยอมแพ้ ภายหลังพระพุทธเจ้าได้คืนร่างเดิม และแสดงธรรมโปรดพญาชมพูบดี จนขอบวช ปางปาลิไล พระพุทธเจ้าทรงระอาที่พระภิกษุในวัดโคสิตาราม เกิดทะเลาะวิวาทกัน จึงเสด็จไปจำพรรษาในป่า แถบหมู่บ้านปาลิเลยกะ มีช้างป่า เลไลและลิง คอยมาปรนนิบัติ จนต่อมาก็ได้มีคณะสงฆ์อาราธนาพระพุทธเจ้า ให้เสด็จกลับไป ยังพระเชตวันมหาวิหารดังเดิม ทำให้พญาช้างเสียใจ จนล้มลงขาดใจตาย ณที่นั้น ปางโปรดอสุรินทราหู อสุรินทราหู ต้องการฟังพระธรรมเทศนาจากพระพุทธเจ้า แต่ก็เห็นว่าตนเองตัวใหญ่กว่าพระพุทธเจ้า จึงแสดงอาการไม่นอบน้อม พระพุทธเจ้าจึงทรงเนรมิตพระวรกายให้ใหญ่กว่าอสุรินทราหู และอยู่ในพระอิริยาบถอย่างในภาพ ปางโปรดอาละวกยักษ์ กษัตริย์แห่งนครอาลวี ต้องส่งนักโทษประหารให้อาละวกยักษ์กินทุกวันตามสัญญา เมื่อนักโทษหมดก็ส่งเด็กไปให้กิน จนสุดท้ายเหลือแต่โอรสของกษัตริย์จึงจำต้องส่งไปให้อาละวกยักษ์กิน แต่พระพุทธเจ้าที่ทรงทราบเรื่องจึงเสด็จไปโปรดอาละวกยักษ์จนเกิดดวงตาเห็นธรรม ปางโปรดองคุลิมานโจร ปางประทานอภัย พระเจ้าอาชาติศัตรูเคยหลงผิดไปเข้ากับพระเทวทัตเมื่อสำนึกผิดแล้ว ได้มากราบขอขมาต่อพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ทรงประทานอภัยให้ ปางโปรดพกาพรหม พกาพรหมมีความคิดว่าทุกสิ่งในโลกนั้นเที่ยงแท้ ซึ่งขัดกับคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าโปรดให้พกาพรหมแสดงฤทธิ์ไปซ่อนตัว แต่ไปที่ไหน พระพุทธเจ้าก็ทรงรู้ตลอด ต่อมา พระพุทธเจ้าทรงแสดงปาฏิหาริย์ให้พระองค์หายไป เหลือแต่พระสุรเสียง และตรัสว่ากำลังเดินจงกรมบนเศียรของพกาพรหม พกาพรหมจึงยอมลดทิฏฐิและฟังธรรมจากพระพุทธเจ้า ปางปรงกรรมฐาน หรือปางชักผ้าบังสุกุล พระพุทธเจ้าทรงปรารถนาจะนำผ้าขาวห่อศพมาย้อม เป็นผ้าสังฆาติ จึงเสด็จไปทำปฏิกูลสัญญา ทรงชักผ้าบังสุกุล แล้วนำมาซักตากให้หมดกลิ่นศพ ปางพิจารณาชราธรรม ในขณะที่พระพุทธเจ้าทรงมีพระชนมายุ 79 พรรษา ได้ทรงปราศัยเรื่องความชราของพระวรกายแก่พระอานนท์ ปางแสดงโอลาริกนิมิต พระพุทธเจ้าทรงแสดงโอลาริกนิมิตแก่พระอานนท์คือการกล่าวว่าผู้ใดที่ปฏิบัติอิทธิบาทสี่จนชำนาญแล้ว หากปรารถนาจะมีชีวิตอยู่ถึง1 กัปก็ย่อมทำได้ถึง16 ครั้ง แต่พระอานนท์ก็ไม่ได้เฉลียวใจ ทูลขอให้พระพุทธเจ้าทรงดำรงพระชนชีพต่อ ปางห้ามมาร พญามารได้อาราธนาขอให้พระพุทธเจ้าปรินิพพาน แต่พระพุทธเจ้าทรงยกพระหัตถ์ขึ้นห้ามมารและตรัสว่าพญามารอย่าได้เกรงใจพระองค์เลย พระองค์จะปรินิพพานในอีก3 เดือนข้างหน้านี้ ปางนาคาวโลกในพรรษาสุดท้ายของพระพุทธเจ้าก่อนเสด็จออกจากกรุงเวสาลี พระพุทธเจ้าได้ทรงทอดพระเนตรมองนครเวสาลี และตรัสว่านี่เป็นครั้งสุดท้ายที่พระองค์จะได้เห็นนครเวสาลีนี้ ปางรับอุทกัง พระพุทธเจ้าทรงมีอาการกระหายน้ำจึงโปรดให้พระอานนท์ไปตักน้ำจากแม่น้ำแถวนั้น แต่พระอานนท์ทัดทาน เพราะเพิ่งมีเกวียนข้ามแม่น้ำไป น้ำยังขุ่น ขอให้เสด็จต่อไปอีกหน่อย จะมีแหล่งน้ำสะอาด แต่พระพุทธเจ้าก็ยังให้พระอานนท์ไปตักน้ำจากแม่น้ำนั้น ปรากฏว่าเมื่อพระอานนท์กำลังจะตักน้ำที่ขุ่นก็กลับใสสะอาด ราวกับกระจก จึงได้ตักไปให้พระพุทธเจ้า ปางทรงพยากรณ์ก่อนพระพุทธเจ้าจะไปนิพพาน พระอานนท์ได้เศร้าโศกเสียใจ พระพุทธเจ้าจึงทรงตรัสเทศนาสั่งสอนพระอานนท์ถึงความไม่เที่ยง และทรงพยากรณ์ว่าพระอานนท์จะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนที่จะเริ่มมีการทำปฐมสังคายนา ปางโปรดสุภัททะก่อนที่พระพุทธเจ้าจะไปนิพพาน ได้มีชายหนุ่มนามว่าสุภัททะปริพาชกได้มาขอเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า เพื่อถามในข้อสงสัย พระพุทธเจ้าจึงได้แสดงธรรมทำให้สุภัททะเกิดดวงตาเห็นธรรม และได้ขอบวชก่อนจะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ในคืนนั้น นับว่าสุภัททะเป็นพระภิกษุรูปสุดท้ายที่ได้บวชกับพระพุทธเจ้า ปางปรินิพพาน ถูกใจกดไลค์โปรด Subscribe ข้างล่าง ขอบคุณครับ